น้องบีขับแค่รับส่ง 5,000 กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า 5,000 กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736
แลนสไลด์แลนสไลด์แลนสไลด์เป็นไงครับท่านผู้ชมครับพบกับผมสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมสวัสดีครับชัดครบจบจริงโอ้โหเป็นการสร้างกระแสที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับคนเสื้อแดง 2,000 คนตามข่าวว่าอย่างนั้นไปต้อนรับแพทองธารชินวัตรที่สนามบินอุบลราชธานีเพื่อที่จะเดินทางต่อ ไปยังจังหวัดศรีสะเกษในโครงการไล่หนูตีงูเห่า ต้องถือว่าได้ใจจริงๆครับลูกสาวของทักษิณคนนี้นะครับอย่าลืมนะครับเธอเป็นลูกสาวคนเล็กวันนี้อายุเพิ่งจะ35ปีเองครับต้องถือว่าสุดยอดในความใจดำอำมหิตของทักษิณชินวัตรที่เลือกลูกของตัวเองมาเดินเกมในการที่จะพาตัวเองกลับบ้านชัดเจนครับในการปราศัยที่ศรีสะเกษนะครับน้องอุ๊งอิ๊งพูดอย่างชัดเจนว่าคุณพ่อและคุณอาคิดถึงประชาชนแล้ววันหนึ่งก็จะได้เดินทางมาพบกับพี่น้องประชาชนแต่ต้องแลนสไลด์นั่นนะครับความหมายแปลว่าอย่างไรครับก็แปลว่าถ้าประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยอย่างล้นหลามเกินครึ่งนะครับพรรคเพื่อไทยก็จะได้เป็นรัฐบาลและแน่นอนแหละครับนั่นก็คือจะมีกฎหมายนิรโทษกรรมออกมาเพื่อทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์กลับบ้านและเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แหละครับกฎหมายนิรโทษกรรมนั้นเที่ยวนี้จะออกเป็นพระราชกำหนดอย่างแน่นอนเพื่อไม่ให้ใครจะได้ปลุกระดมมีเวลาคัดค้านเป็นนายกรัฐมนตรีปุ๊บอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็ออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรมทักษิณยิ่งลักษณ์ก็เดินทางกลับบ้านคอยดูนะครับนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30นี่คือสิ่งที่ทักษิณชินวัตรวาดฝันไว้นี่คือคนในพรรคเพื่อไทยวาดฝันเอาไว้ซึ่งจะเห็นได้แหละครับวันนี้แม่ในฐานะประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมนั่นเป็นตำแหน่งที่ตั้งขึ้นมาโกโก้ให้ดูดีตำแหน่งที่แท้จริงก็คือหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยซึ่งวันนี้ มีณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยไม่มีอะไรครับไม่ต้องการให้ ลูกสาวและเครือข่ายของตัวเองเข้าไปแปดเปื้อนในพรรคให้ดูมีการแยกแยะและการเคลื่อนไหวต่างๆก็จะได้ไม่อยู่ในกรอบของกฎหมายวันนี้ยังไม่ชัดเจนว่าอุ๊งอิ๊งจะรับการเสนอชื่อหรือไม่แต่การบ่มเพาะการสร้างกระแสแบบนี้แน่นอนเลยครับมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับในการปราศัยที่ศรีสะเกษนะอุ๊งอิ๊งก็แสดงให้เห็นว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวนะครับสมเป็นลูกของทักษิณถามประชาชนจำได้ไหมคะในสมัยที่คุณพ่อคุณอาราคาข้าวดีเท่าไหร่พี่น้องประชาชนขายข้าวได้ราคาสูงโอ้โหมันชัดครับมันไม่ใช่ประชาชนขายข้าวได้ราคาสูงแต่เป็นโครงการจำนำข้าวในราคา 15,000 ที่ชัดเจนว่าไม่มีทางไปถ่ายคืนมาได้ก็เหมือนประชาชนขายข้าวและราคาข้าวที่สูงเกินจริงนี้ไม่สามารถส่งออกได้จึงกลายมาเป็นข้าวเน่าและเป็นกระบวนการที่สร้างให้บรรดาเครือข่ายผู้คนของตระกูลชินวัตรโกงกันคนละเล็กคนละน้อยกระจายการโกงไปจนประเทศชาติเสียหายไป700,000 ล้านแม่น้องอุ๊งอิ๊งมาพูดได้ว่าชาวนาขายข้าวได้ราคาสูงนะครับสมกับที่เป็นคนในตระกูลชินวัตรและสมที่เป็นลูกสาวคนเล็กเป็นน้องเล็กแต่พ่อเลือกมาเดินการเมืองนั่นแสดงว่าพ่อจิตใจอำมหิตและก็เห็นแววลูกคนนี้โอ้โหลูกชายนะไปปรากฏตัวด้วยเหมือนกันไปแค่กำลังใจโอ้โหถ้าแน่แน่แมนแมนจริงๆเนี่ยทักษิณจะต้องดันลูกชายแต่อย่างว่าแหละครับประวัติของโอ๊คพานทองแท้เนี่ยก็เป็นที่กังขากันทั่วไป ที่เราลองลำดับเรื่องราวกันดูนะครับท่านผู้ชมครับว่าประเทศไทยนะภายใต้นายกรัฐมนตรีที่เชื้อไม่ทิ้งแถว มันเป็นอย่างไรทักษิณชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2544 นะครับอายุ 52 ปี โอ้โห พอน้องสาวมานะครับได้ปรากฏการเป็นนายกหญิงคนแรกและเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดในรอบ 60 ปีเพราะตอนที่เป็นนายกนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีอายุเพียง 44 ปีครับสองคนพี่น้องเนี่ยนะครับทำประเทศชาติเรียกว่าเสียหายไปไม่รู้เท่าไหร่ไอ้ที่จะนิรโทษกรรมกลับบ้านมาแก้ไขปัญหาประชาชนนะครับเราต้องทบทวนนะครับตอกย้ำกันว่าเอาชัดๆเลยทักษิณเนี่ยนะครับกรณีขายหุ้นเทมาเซกนะครับและต้องการขายให้ได้ราคาสูง เลย ไปเปลี่ยนสัมปทานของบริษัท AIS นะครับมาเป็นภาษีสัมปทานมิตรเพื่อให้บริษัทจ่ายเงินให้น้อยลงให้บริษัท AIS มีกำไรมากขึ้นหมายถึงจ่ายเงินค่าสัมปทานที่ต้องจ่ายให้รัฐเนี่ยน้อยลงเพราะมันเป็นภาษีสัมปทานมิตรนะครับยิ่งต่ำลงนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับศาลตัดสินพิพากษาลงโทษนะครับจำคุก5 ปีนะครับและปรับเป็นเงิน 46,373,687,454 บาทนั่นพี่ชายทำให้รัฐเสียหายไป 4-5 หมื่นล้านไม่ต้องพูดน้องสาวในโครงการจำนำข้าวครับ700,000 ล้านไม่ว่าใครจะพยายามมาบิดเบือนอะไรยังไงก็ตามแต่โครงการจำนำข้าวทุจริตแน่นอนนะและไม่เคยพูดถึงกันเลยนะครับคุณบุญทรงติดคุกเพราะทุจริตจำนำข้าวเสี่ยเปียงติดคุกเพราะทุจริตจำนำข้าวยิ่งลักษณ์หนีคดีก็ทุจริตจำนำข้าวเอาละครับจะเอาคนโกงกลับบ้านภายใต้การสร้างกระแสแลนสไลด์ก็ไม่ผิดหรอกครับมีศักยภาพมีความสามารถก็ทำไปประชาชนเชื่อถือนะครับประชาชนเลือกมาก็ไม่เป็นไรแต่ที่ผมเรียนว่าทักษิณชินวัตรเป็นคนอำมหิตจริงๆตัวเองหนีหัวซุกหัวซุนกลับประเทศไทยไม่ได้นะครับต้องใช้สัญชาติมอนเตริโกส่งน้องสาวมาเพราะคิดว่าจะสร้างกระแสให้รับความนิยมได้เพราะเป็นคนในเผ่าพงศ์ชินวัตรซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะครับได้รับการเลือกตั้งมา260 กว่าแลนสไลด์นะครับเกินครึ่งแล้วเป็นไงครับทักษิณคิดยิ่งลักษณ์ทำภายใต้โครงการจำนำข้าวทุจริตกันอย่างเปิดเผยไม่เกรงกลัวฟ้าไม่เกรงกลัวดินนะครับและท้ายที่สุดน้องสาวก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนวันนี้อยู่ด้วยกันที่ดูไบแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ได้ถือสัญชาติมอนเตริโกแบบทักษิณนะครับเพราะหลังจากทักษิณถือสัญชาติมอนเตริโกแล้วก็ไปเอารัดเอาเปรียบประชาชนชาวมอนเตริโกจนกลายเป็นประเด็นปัญหาทางกฎหมายยิ่งลักษณ์ตอนนี้ถือสัญชาติเซอร์เบียครับโอ้โหสองพี่น้องสองสัญชาตินะครับรักกันนะครับล่าสุดก็มาเคลื่อนไหวอยู่ด้วยกันที่สิงคโปร์นะครับสสเพื่อไทยก็บินไปพบกันโอ้โหนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าลูกสาวคนเล็กจะมีชะตากรรมอย่างไรแน่นอนครับสำหรับแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเราจะเห็นแววตาที่เด็ดเดี่ยวของเธอท่านผู้ชมก็นึกภาพวันที่ศาลตัดสินนะครับและทำกริยาเบ้ปากใส่ศาลแน่นอนแหละครับนั่นแหละคือลูกสาวทักษิณนั่นแหละคือคนที่จิตใจจะเดินตามรอยพ่อและอาได้ดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่ทักษิณชินวัตรเลือกลูกสาวคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันต่อไป ว่าเมื่ออุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกนะครับเที่ยวนี้ไม่ต้องทักษิณคิดนะครับเพื่อไทยทำอยู่ไกลๆแล้วออกนิรโทษกรรมเสร็จนะครับอุ๊งอิ๊งเป็นนายกพ่อมาเป็นประธานที่ปรึกษาก็ได้มาเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจนะครับเพื่อสั่งการดูแลโอ้โหมีข้ออ้างที่จะทำได้และเราก็มาจับตาดูกันครับว่าไอ้เชื้อชั่วที่ไม่ทิ้งแถวของพรรคการเมืองที่ชื่อไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยซึ่งรัฐมนตรีติดคุกกันระนาวจากข้อหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับเพื่อไทยในยุคอุ๊งอิ๊งจะเกิดกรณีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นอีกหรือไม่เหมือนที่พ่อเหมือนที่อาเคยทำและถ้าถึงวันนั้นนะครับก็คงจะต้องสืบค้นและสืบหากันต่อไปแหละครับว่าอุ๊งอิ๊งจะถือสัญชาติอะไรสวัสดีครับ
น้องบีขับแค่รับส่ง 5,000 กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า 5,000 กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ